น้องลันตาเลเวลสองนะคะหนึ่งหลักห้าบรรทัดข้อที่หนึ่ง สาม สาม เจ็ด แปด ห้า ตอบค่ะ
สองหก
อ่ายี่สิบหกข้อต่อไปสี่ ลบสาม เก้า เจ็ด ห้า ตอบค่ะ
สองสอง
ถูกต้องข้อต่อไปสี่ หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด ตอบค่ะ ตอบเท่าไหร่ลูก อ่ะ
สองสอง
สองสองถูกต้องข้อต่อไป เจ็ด ห้า ลบแปด ลบหนึ่ง เจ็ด ตอบค่ะ
หนึ่งศูนย์
ถูกต้องข้อต่อไป เจ็ด สี่ สี่ ห้า เก้า ตอบค่ะ
สองเก้า
ถูกต้องข้อต่อไป สอง หก ลบหก แปด สาม ตอบค่ะ
หนึ่งสาม
ถูกต้องข้อต่อไป หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม สอง ตอบค่ะ
สองสอง
ถูกต้องเก่งมากค่ะ